สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับแพทกับช่อง POPofPatriot ครับผม วันนี้มีอีกหนึ่ง comeback มาให้เราได้ดูกันนะฮะ 우주소녀กลับมาแล้วจ้า ก็คือจากเพลงล่าสุดนะฮะ ก็คือหายไปนานมาก จนกระทั่งมาออก Queendom 2 นะฮะ แล้วก็ summer นี้เราได้ comeback ของ우주소녀มาแล้วจ้ะทุกคน ครั้งนี้นะฮะ สาวๆ ก็กลับมากับเพลงที่ชื่อว่า Last Sequence นั่นเอง ก็คือสำหรับเพลงนี้นะ เรายังไม่ได้ดูเลยว่าเป็นยังไงนะฮะ ไม่ได้แตะ teaser อะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็คือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเพลงนี้เลยจ้ะว่าจะออกมาเป็นสไตล์ไหนอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็เป็นอีกวงหนึ่งนะที่เราจะต้องขอบคุณ Queendom 2 ที่ทำให้เราได้รู้จักทุกคนในวงมากขึ้นนะฮะ จริงๆก็รู้จัก member ทุกคนในวงนี้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าไม่เคยได้เข้าไปแบบเห็น personality อะไรต่างๆของ member นะฮะ ก็จะรู้จักหลักๆอยู่แค่ยอนจองแล้วก็ดายองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอมาดู Queendom มาทุกคน กลายเป็นว่าเราโดนยอลืมตก คือชอบยอลืมมาก คือทั้ง personality ทั้งความสามารถในการเต้น แล้วก็น่ารักอะยอลืมกลายเป็นตอนนี้เหมือนจะเป็น candidate ที่จะมาเป็น main ของเรานะฮะสำหรับ우주소녀แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เราชอบมากซูบินหรือว่าจริงๆแล้วเราคือ stan ของโจโกมี เพราะว่าคือตอน Super Yapper อย่างเงี้ยก็คือชอบมากจ้ะฟังวนแล้ววนอีกนะฮะ เป็นสไตล์เพลงที่แปลกแล้วก็สนุกแล้วก็ติดหูมากๆสำหรับSuper Yapper นะฮะ แล้วพอมาได้ดู Queendom 2 เนี่ยก็ชอบ 3 คนนี้เป็นพิเศษ <laughs> Anyway นะฮะ ตอนนี้เขากลับมาเป็นไม่ใช่unit แล้วเป็นแบบทั้งวงแล้วนะฮะ เออ แต่ว่ารอบนี้ comeback ครบ ถ้าไม่นับ member จีนคือครบไหมอะทุกคน ดาวอนมาไหม รอบนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ได้เช็ค teaser ว่ามีดาวอนไหม แต่ว่าเราเห็นแบบๆว่ามีโบนาแน่ๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเพลงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ โอเคมาครับทุกคน 3 2 1
불빛이
สไตล์เพลงแบบแค่เริ่มมาก็รู้แล้วว่าเป็นอูจู
찬 란 하게 너와 날 비 춰 천천히 오르막이 믿기지 않아. 난 또 아직 맘이 차올라 처음 그날
โอ้ยอึนซอสวยมาก
꿈꿔
ดาวอนกลับมาจ้ะ
벅찬 설렘 말해
โอ้ยชอบ beat ตรงนี้
난 피어나 화려하게
โอ้
잊지 못할 장면 속에
ดายอง
Oh baby
เสียงดายองอ่ะทุกคน
Like a finale 가장 뜨겁고 아름다운
โอ้
환상된
โบนาสวยอะไรขนาดนี้เนี่ย
Like a finale.
ยูยอนจอง
눈부신 이 순간
ยอลืมมา เฮ้ยท่อนฮุก เพลงโคตรใช่ซูบิน น่ารักจัง
이 장면 후론 새로운 챕터
โอ้เท่มากอะ ว้าเซ็กซี่
가장 뜨겁고 아름다울 때 피어날래 like a 피어날래. Keep it going, I got no limit.
ใส่ชุดนี้แต่ว่าแรปดุนะจ๊ะ ผมสั้นสวยมากอะ Oh my god แซ่บ โคตรสวย
Like a finale. 가장 뜨겁고 아름다운 이때 완성된 last
ท่อนฮุกคือโคตรโคตรอูจู ตาสวยมากเลยเนาะ โอ้โหเซ็กซี่มากค่ะเต้น โอ้ ชอบเสียงตรงนี้ของยอนจองมาก พุ่งแบบเสียงพุ่งเลยอะ แต่ beat เพลงคือมีความ house มากเลยนะ โอ้เขาชอบคำว่า forever เมื่อกี้มาก
끝나지 않게 끝나지 않게
ซาร่าก็สวยมากเลยอะ
우린 영원히 Like a
Attitude ในสายตานั้นโคตรเซ็กซี่
Like a finale.
เพลงฟังแล้วมันแบบ อบอุ่นหัวใจยังไงไม่รู้เนาะรู้สึกเหมือนกันปะ แต่ beat สนุกมาก beat โคตร house อะ โห โอ้โห มีความ เซ็กซี่ใน attitude จริงๆ ด้วยตัว choreo ก็มีความเซ็กซี่ subtle มีความเซ็กซี่แต่มันค่อนข้าง subtle นะทุกคน แต่ด้วยความที่เป็นอูจูอ่ะ มันเป็นสไตล์อะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะแล้วมัน โอ้อิ่มอกอิ่มใจยังไงไม่รู้อะความ visual ของแต่ละคนนะคือเมโลดี้ของเพลงอะมันค่อนข้างหวาน ในขณะที่ beat ของเพลงมันมีความ house แบบ House จ๋ามากๆเลยอะทุกคน เออ มันก็เลยกลายเป็นว่า combination อันเนี้ยมันแบบโคตรน่าสนใจ คือมันยัง grab ความเป็นตัวตนของอูจูได้อยู่ ในขณะที่beat สร้างความน่าสนใจของเพลงให้มันมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ทุกครั้งที่ฟังเพลงอูจูอ่ะมันจะพอฟังจบมันจะมีความรู้สึกแบบใจฟูยังไงบอกไม่ถูกอ่ะ ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่พอทุกครั้งที่เราฟังอ่ะมันจะมีความ อบอุ่น มันจะมีความ ไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ทุกคน แต่มันจะมีความรู้สึกบางอย่างแบบเนี้ยของ sound เพลงของอูจูอะความ sophisticate ของเพลงเขาด้วยแหละเนาะ vibe ของเพลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ฮะทุกคนคิดยังไงบ้างกับผู้ชนะของ Queendom 2 ที่ comeback มาในวันนี้นะฮะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะฮะ เป็นเมนใครหรือมีอะไรอยากจะขายเกี่ยวกับ우주소녀ก็มาบอกกันในคอมเมนต์ได้นะฮะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่มานั่งดูด้วยกันจนถึงจบคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็กลับมาเจอกันเร็ว ๆ นี้นะฮะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย